ปาดมัน เห็ดดำขาเหลืองกำลังอัน ออกเยอะเลย ปีนี้ออกเยอะไหมพี่น้อง ปีที่แล้วบ่มี หนุ่มเลย นี่เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อจ้านี่แต่ว่าป้าอยู่บ่เก็บ มื้อนี้สิ มาเก็บเห็ดดำขาเหลืองกับเห็ดอันนั้นล่ะจ้าพี่น้อง เห็ดตีนแกะจ้ะ เออพุ่นน่ะ เนี่ยเขาขึ้นน้ำมอดนี่ก็งามเด้พี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เบิ่ง นั่นเห็นบ่จ้านั่นแม่นเบิดเด้จ้าพี่น้องพุ่น เห็นบ่ แม่นเบิดเด้อนั่นจ้าพุ่นงามๆเห็นบ่พี่น้องเอ้ยพุ่น มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มาเก็บซอยกัน เก็บเห็ดดำขาเหลืองจ้ะ เก็บไป เก็บไปตุนไว้ถ้ากินพี่น้องเพราะว่า เห็ดนี่เขาก็บ่ออกซุปีเนาะจ้าเห็ด คือเห็ดผึ่งหวาน เอ้า อันนี้ ปื๊ดเห็ดผึ่งเลือดพี่น้องเห็นบ่ขึ้นตามมอดนี่อุ้ยนะ คือเห็ด ผึ่งหวานปีนี้เห็นบ่พี่น้องบ่มี มันก็จะมีสุแบบเป็นบางปีเนาะจ้ะ อ่ะงามๆพี่น้อง เห็ดอันนี้นี่ วิธี ตุนเห็ดไว้กินในหน้าท้องป่าอยู่นะจ๊ะเนาะป้ายุเฮ็ดมาหลายหลายวิธีนะจ๊ะพี่น้องเทิงต้มเทิง สดเทิงหยังจังซี้เห็ดผึ่งหวานนี่ป้ายุว่าเฮา แพ็กสดเข้าช่องฟรีซนี่อร่อยกว่าอันเฮาต้มเด้จ้ะ แล้วก็เห็ด เนาะจ้ะเนาะ นึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่เห็ดอันนี้ก็นึ่งเห็ด เห็ดตีนแกะก็นึ่ง เห็ดอันนี้ก็นึ่งแซ่บ นึ่งไอ้แล้วก็เอาเกลือโรยนะจ๊ะคือเห็ดตีนแกะนั่นแหละ โรยแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซ ปาดก่อนนี่ โอ้โหนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยอยู่ตามมอด สวยเนาะจ้ะ แต่ว่า เห็ดอันนี้นี่มันจะมีคู่แฝดเด้อจ้ะเด้อเฮาเก็บเราต้องเบิ่งดีๆเด้อ คู่แฝดก็มีเด้อดอกสีคล้ายๆกันแต่ว่า ไอ้เวลาเขาบานนี่ อันนี้จะบ่ บ่เป็นร่องตรงกลางเด้อจ้ะคู่แฝดแต่ว่าป้าอยู่บ่ทันได้เห็นเดี๋ยวถ้าเห็นเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งจ้ะ เก็บใส่ถุงเลย ปาดนะ เมื่อกี้พ้ออยู่อันหมู่หนึ่งแต่ว่า เขาบ่ บ่ทันได้ใหญ่ประมาณนี้เนาะจ้ะยังดอกน้อยอยู่นะ งามบ่พี่น้อง ออนซอนนะจ๊ะ เจอเป็นหมู่ โอ้ยงามๆเลย เออโอ้ย คร้านเก็บเด้อพี่น้องเนี่ย นี่ ถ้าเขาเป็นกอก็ส่วนเอาส่วนเอาเลยนะพี่น้อง จึงค่อยตัดขาเนาะจ้ะ ตัดขาไปนำแหน่ ถอนไปนำแหน่เนาะพี่น้อง อือฮึกอนี้พี่น้อง นี่นะพี่น้อง เป็นเงาอีช่อเลย อ่ะหยุมเลย ปอดเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขา หยุมออกมาก่อน ว้าวโอ้มึงพี่น้อง เหลืองงามเลย ส่วนเอาเลย อันนี้เห็ดดอกกะหล่ำเด้อจ้าเด้อนี่มี เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นขอเอ้ยโอ้ยเพิ่นถามมาว่าดอกเห็ดดอกกะหล่ำนี่เอาไปเฮ็ดหยังกินบ่อยู่ เอาเฮาก็ ไปแกง แกงเห็ดรวมก็ได้เด้อจ้านี่ ก็เอาไปแกงนั่นล่ะที่ป้าอยู่เก็บไปเนาะจ้ะ นี่ โอ้ยงามแต่พี่น้อง เห็ดดอกกะหล่ำไหม ตัดโอ้ยถาก อ่อนๆอยู่จ้ะ ว้าย อืม ป๊าดพี่น้องเห็ด ขอนสนไหม มันพูดอ่ะ มันอ่อนนะ นะ จ้ะ เมื่อกี้ป้าอยู่พ่ออยู่ เข้าบ้านเมื่อแล้ว นี่อ่อนๆเลย นะเอาไปเอาไปผัดกะเพราก็แซ่บด้วยจ้ะ ผัดกะเพรา เอาไปมกก็แซ่บ นี่ตัวที่ซักไออยู่ ป๊าดพี่น้อง เอาดอกที่ทากก็แทะ มันใหญ่อยู่บาทเขาโลแต่ขาวอวบๆ นี่ ดอกที่ทากก็แทะ โอ้โห โอ้นะ เนี่ยคันอันมองได้เขาสมบูรณ์ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่เห็ดขอนสนเนาะจ้ะ ตามมอดงามเนาะพี่น้อง ปาดมาปลานี่อัน เห็ดอันนี่ก็ออกแค่นี้ ปกติเขาบ่ออกหน้าแถวนี้นะ ปีแรกนี่พี่น้องนี่เห็ดอันนี้ออกแถวนี้ เคยมาเก็บเห็ดแถวนี้บ่มีไหม เอ้ยงามๆเลย ขายาวๆพุ่นน่ะมึงนี่ พี่น้องเลย ตามมอดนี่งามนะ มัน ถอนขึ้นมาเห็นบ่ นะ ถ้าป้าได้เห็ดผึ่งหวานออกนี่หาบ่ยากเด้พี่น้องนี่ล่ะเดินหาจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันเห็ดผึ่งหวาน <laughs> ถ้าเขา มีเด้อเนาะจ้ะเนาะก็ตั้งเทเลอเทเล่นะพี่น้องเวลาเฮามองไปจั่งซี้นะจ้ะเฮาก็สิเห็น
มื้อนี้ไปเก็บเห็ดดำขาเหลืองเบิ่งค่ะพี่น้องหมานหมานจ้ะเก็บจนมันมือเลยค่ะพี่น้อง ปีนี้ออกหลายค่ะอีหลีเห็ดดำขาเหลืองนะจ๊ะงามงามอันขาวๆนั่นบ่แม่นหยังนี่จ้ะนั่นขนอันเห็ดตีนแกะเด้อจ้ะเพราะว่าป้าอยู่เก็บเห็ดตีนแกะนำนะจ๊ะ ได้เห็ดดอกกะหล่ำกอหนึ่งจ้านี่ดอกเห็ดดอกกะหล่ำนี่ป้าอยู่สิเอามาแกงเด้อจ้านี่ เอามาแกงเห็ดรวมแล้วล่ะจ้าเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องได้ถาดเต็มๆเลยแหละจ้า ดอกงามๆมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาเห็ดไปกินซอยกัน มี เอฟ ซี ถามมาว่าป้าโยกินเบิดบ่ไปเก็บเห็ดซุมื้อกินบ่หมดดอกจ้าเนาะเฮาเก็บมานี่ก็คืออันเอามาตุนไว้กินนานๆช่วงฤดูเขาบ่มีแม่จ้าเนาะ เพราะว่าฤดูเห็ดเฮาก็ไปเก็บเห็ดนี่แหละมาไว้แต่กินนะจ้าพี่น้อง หรืออันตุนไว้เวลาอันหมู่พวกมาเยี่ยมก็แบ่งปันกันไปกินจังซี่นะจ้าเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า